ประโยคเด็ดๆท่ามกลางเวที ซงฮเยคโยว่าที่นำผู้หญิงยอดเยี่ยมที่เผยประโยคเด็ดๆท่ามกลางเวที นางเอกตัวแม่ซงฮเยคโยท่ามกลางรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมหญิงที่สาขาโทรทัศน์จากซีรีส์เรื่อง MMO ที่โดยประโยคที่หยกเด็ดซงฮเยคโยนั้นพูดถึงขอบคุณที่เวทีได้รับรางวัลความสนใจและแชร์กันว่อนโซเชียลเมื่อเป็นประโยคที่เธอนั้นก็บอกว่าชินแฮยอนนั้นก็ได้รับบทเป็นผู้หญิงแค้นในใจว่าและฉันก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมจริงมาว่าตอนนี้ฉันก็ตื่นเต้นมากๆด้วยอย่างไรก็ต้องตามงานที่เจอชาวเน็ตแซวยับว่าแม่แต่ยอนจินนั้นก็ได้พูดนะแม่และขณะที่ยอนจินยอนโฮนั้นก็ได้สร้างรางวัลนักแสดงบทบาทหญิงยอดเยี่ยมด้วยส่วนเรื่องซีรีส์เองก็ต้องว่าละครโทรทัศน์น้อยยอดเยี่ยมเช่นกัน